ตายตายแล้วนะตายโอ๊ยโอ๊ยโ a ๊ยเด็บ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  ก็ต้องกาบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะตอนนี้จกับผมบันนี่คุงแล้วเราอยู่กันในเกมมาเวลรเวิกันอีกแล้วแม้ครั้งนี้เราก็เปลี่ยนคอมมาใหม่แล้วก็มาลองเล่นกันมาซึ่งผมไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้อยู่บ้านมา1สัปดาห์เพราะว่าไปต่างจังหวัดตอนช่วงสงการไม่รู้ว่าฝีมือการเลสปเดอร์แมนของผมเนี่ยมันจะดุดไอ้ก็ได้นะดอปไปขนาดไหนก็โอเค ก็คือในในเมื่อแบ t เทิ p พาร์เนี่ยมันมีสกินสไปเดอร์แมนมาให้เราเล่นเราก็าจะลองมารีวิวดูโอเคส่วนเกมเพย์จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยฮะ 5, 4, 3, 2, 1. 1> อ้าวทำไมฮักอยู่เดียวเปิดโลอะ เออตัวไหลอะไรวะเนี่ยโอยใหญ่หมดครับมองครับมครับมองครับซัพพอร์ตเล่นดีมากเออ สวยว่าซับซับขอบค้าบโอ้ยกดแคนเซิลนะจริงๆอ่ะอ้อตายวะไม่มีใยออกไม่ได้มองสแต็กใยล้วรอสแต็กใยสัก เอ้ายูดีทำไมมันไม่พุ่งไปวะโอ้ยยิงไม่โดนถ้ายิงโดนมันตายได้โอ้ยติงโอ้ยไอ้ไอ้

ดโอ๊ยไม่มีเอฟอีกตายเฮ้ยอะไรเนี่ยฮักจันมาสตารมันทำไมมันจะตายอยู่แล้ว

จิตเสียเลยเดี๋ยวรอสกิลกัน<ไ>โอ้ยโอ้ยโอมันโ,โดนอะไรนักหนาก็ไม่รู้ <laughs> เ,รเริ่มมีคนชม Things, defense, huh? Okay, let's try it. All you need to do is capture the mission area. Got it? Pretty sure those are Wait, Jim and Hidden. Moonlight place in a doctor's house!

อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดก็แบบเสียสมาธิเสียสมาธิว่าต้องดึงดึงตัวเองกลับมาโอเค กระสุนหมด <laughs> กระสุนหมดจิงไม่โดนอ <laughs> โอเคอันนี้อันนี้พลาดเองอันนี้พลาดเองโอ้โหเขาเนมอลมาละยากแล้ว <c oughs> ลเรา <c oughs>

Spider-Fist is ready to punch. Oh yeah, Nice! Is there no a doctor in the house? Better <that that? than May's chicken soup. <ah, got you back! การฮิวมากอ๋อแต่เนี่เจ็บเรายิงตั้งนานไม่โดนเนมอยังได้ MVP อยู่เลยเราจะแย่งมาได้ไม่ได้ เปนรูโอ้ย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 สกิลเอฟมาไม่ทันอีกแล้วครับแล้วเมื่อกี้มันจะได้บีพีไหล่ะไม่ไม่ทันคือ หัวติดตัวติดข้างบนออกมาไม่ทันถามเพื่อนก่อนได้ไหมว่าแมน,นอเ็อะไรไหมโ d เ็บเ็บเ็บ,จบ <laughs> เขอบค้าเฮ้ยแต่ว่าตะกี้เปิดอติสวยอยู่ตะกี้เปิดอติได้สวยตะกี้เปิดอติได้สวยอยู่ทางทางก่อนไว้ดึงตรงศกผู้หญิงไม่โดน

ก็เราจะไม่ได้ MVP อีกขนาดนี้แล้วนะว้ายตาหันมาทางนี้ทำไมเนี่ยอ๋อเอ็มบ้าในกระดาษนี้เราจะไม่ได้ MVP อีกอ่ะมานาทำเองก like oh, ันเลย ตายไหมโอ้โหโอ้โห oh <c oughs> สเก็ตเวอร์ทันโอ้โ oh หต้องอัตติกอดอะ่ะมิงั้นโดนไอ้นี่ตายแน่เลยเดอะมูน โอ้โหไม่ได้ V.P ฮะแต่ไม่เป็นไรหรอกคือเกมนี้ก็เล่นดีแล้วล่ะคือคือเล่นดีแล้วละ่เลลวละเต็มน,นะยี่แปดตัวกดไปยี่แปดเลยนะแต่ว่าไม่ได้ V.P เพรสักเหตุผลแหละดูหน้าเขาน่าจะเล่นได้ดีกว่า <c oughs> แต่ว่า <c oughs> โอเคก็ <c oughs> โอเค <c oughs> MVP นี่ช็อตสุดท้ายนี่คือแบบมาเหมือนเจ็ตเลย <c ười> จากุป i d e r m แมนกเป็นเจ็ตไปแล้ว <c ười> เจ็ตในบอลลูนแล่ยปามีเป็น Watch this <ười> เลยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดลไลค์กดซับส c ค i b e เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ คลิปหน้าจะเปไ็นอะไรก็รอติดตามชมกันด้วยนะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมมาไลฟ์เป็นบางช่วงแล้วด้วยนะก็วันไหนที่เห็นผมไลฟ์ก็อย่าลืมมาทักทายกันด้วยนะฮะโอเควันนี้ก็ขอตัวลาเพเทัวนี้นะครับ